ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะพี่จะมาแจกเงินกันอีกแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครนะครับที่อยากได้เงิน True Money นะครับ เป็นเงิน Wallet นะครับ เงิน True Money กับเงิน Wallet มันก็คือเงินอันเดียวกันนะครับผม แล้วก็ให้น้องๆนะครับส่งชื่อเล่นมารับเงินนะครับ ง่ายๆเลย โอเค ให้น้องๆส่งชื่อเล่น แค่เม้นชื่อเล่นหรือว่าเม้นอะไรก็ได้มา เดี๋ยวพี่จะไปสุ่มแจกให้กับน้องๆเลยนะ แล้วก็น้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้จักพี่ก็อ่าช่องพี่จะเป็นช่องที่แจกเงิน แจกของแล้วก็มีคอนเทนต์หลายอย่างเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือการแจกเงินให้กับน้องๆนะครับผม โอเคครับ แล้วก็คลิปนี้นะฮะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนให้น้องๆไปเม้นต์กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนี่สำคัญที่สุดเลย กดให้มันแจ้งเตือน แล้วก็มาลุ้นรับเงินไปด้วยกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ